สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ส พาโชค มาที่ดอนปูตามื้อนี้ เป็นวันเสาร์ที่ 12 ครับ 2563 ครับตอนเช้านี่แหละครับ สิพาพี่น้องเขามาเบิ่งว่าดอนปูตามื้อนี้มีความเคลื่อนไหวจังไดครับ ตามสอมาครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มีพี่มีน้องเพิ่นก็เข้ามาทำงานอยู่นี่แหละครับมาเฮ็ดไอ้ อีหยังก็เพิ่นว่ามาเฮ็ดขันบักเบนแน่หยังแน่ก็อยู่นี่แล้วก็พอจำเราก็มาแต่เช้าเนี่ยแหละครับเราก็ยืนอยู่นี่ครับพอจำก็ได้ พอตาสวัสดิ์80เราก็อยู่นี่ครับอันนี้ตาสวัสดิ์80ครับเราก็มาอยู่นี่แหละครับ มาซุมื้อ
เราได้งวดตัวนี้งวดนี้เราได้ตัวบ่
งวดนี้ได้ไปพอเมื่องวด
เพิ่นเขียนอยู่
โอ้งวดนี้เราว่าได้คือปูเขียนไว้นั่นล่ะว่าซั่นครับ อันนี้ก็สิมาถามอีพอจำพอจำหวัดดีครับมื้อนี้ฝันบ่น้อยพอเนาะ
นี่คือบ่ได้ฝันหรอก
มื้อนี้พอจำกับท่านได้ฝัน บัดนี้ก็สิมาถามอันคุณแม่ทั้งหลายนี่ละ คุณแม่ทั้งหลายครับ สวัสดีครับ มาสู่มือฝันดีไปครับ นี่ผู้ใดฝันดีบ่น้อนี่เนาะ
ก็มาต้นถามนู่น
บ่ได้ฝันค่ะบ่ได้ฝัน
โอ้ แม่นี่เราคุณยายนี่เราซื้อแต่ละงวดหลายหลายบาทครับหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นครับ แต่ว่า เราเอาไปซื้อไปเสี่ยงแล้วว่าท่านฝันครับ หรือมันสิอยู่อิงติ่งหรือว่าจักครับพี่น้องครับงวดนี้ก็ได้
ไว้ทั้งหลังมันนี่ฝันบ่
บ่ได้ฝัน
คุณแม่ก็บ่ท่านมีคุณแม่ได้ฝันจักคนว่าซั่น
บ่ได้ฝัน
นี่แหละครับ คุณแม่ แต่ละคนเพิ่นก็มาทำงานอย่างซี่แหละครับ แต่ละมือก็ได้
แต่ว่าผมบ่ฝัน
เพิ่นหันบ่ท่านฝันว่าซั่นหรือฝันอาจสิอักไว้ก็บ่จักแต่ละคนก็ได้เนาะ
ฝันแล้วก็บ่คิวคือเพิ่นก็เลยบ่อยากฝัน
โอ้ ก็มีฝันคิวแน่ก็มีอาจารย์สามารถไปจังซั่นแหละครับ แต่ว่าอาจารย์สามารถก็จักฝันบ่ฝันเดี๋ยวสิไปหาเพิ่นเบิ่งครับ
จ้าจ้าจ้า
แล้วก็พอล้อมเพิ่นฝันแล้วว่าซั่นเพิ่นเอื้อนส พาโชคแล้วก็เลยสิไปหาเพิ่นครับ ครับอย่าฟ้าวฝันเด้อพอล้อมก็ได้ให้ ฟังน้ำแน่ครับ อย่าฟ้าวฝันครับอย่าฟ้าวฝัน ครับชาส พาโชคนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับพ่อล้อมครับ
ขึ้นมันมีสองขึ้นไล่ขึ้นก่อนไปฟังเลย
โอ้ครับครับ
ฝันว่า จักไผขี่รถมาเสียงดังเอ๊ะมาจอดหน้าบ้าน เอ้า เลยเสด็จขึ้นเลยไปเบิ่งหันบ่มีรถ
โอ้
อ้าวว่าซั่นเด้อ ยายฝันต่อว่าพ่อใหญ่อยู่เฮือนนะว่าซั่น ปูขาวไปหาว่าซั่นป่วยขายายติ่ง
อืม
อันเลย บัดนี้ในเจ้าของในนึกเจ้าของมันเป็นมัก 3 91ว่าซั่นว่ามันคือใกล้กันแท้เลขปู่แท้ว่าซั่น
อ๋อ391
เออ
โอ้คิดว่าในความฝันบ่ครับ
ในความฝันคิดมักเลยคิดมัก 391เลย
อ๋อ ค่ะ
อืม
บัดนี้คืนนี้หั่นบัด ฝันว่าตำรวจไล่วัดคืนบัดวันไล่จับอ่ะ
อืม
ได้เลขปู่ไปเฮือนเอาไปไว้เฮือน ตำรวจปะไตใส่สิมาจับกูเฮ็ดหยังว่าซั่นในคำฝันไล่จับ
อืม
ว่าบ่ทันได้ซื้อเด้
ค่ะ
คันแม่นซื้อนี่ถูกจับคัก
อืม
<laughs> เลขปู่นี่ล่ะเพราะว่ามันเอาไปไว้เฮือน
ค่ะ
บัดนี้เอาไปนอนเฮือนบ่กันน่าว่าซั่น เขาตำรวจมาไล่จับหั่นอ้าวมันมาจับข้อหาหยังเนาะหั่นว่าซั่นเนาะ แสดงว่าเลขส่วนนี้คือสิ คืออยู่ดอก
อืมพ่อล้อมได้เสี่ยงเบิ่งบ่ครับ
อ๋อตัว
บ่
ได้
นี้เหรอครับ
ทันได้เสี่ยงซ้ำเอาแค่
อธิษฐาน
อ๋อ
เอาไป
เลขปู่
ชุดนี้อันของ
อืม
ตัวนี้เหรอครับ
ปู่พระแดงเนี่ยบ่คะ
เออเนี่ยๆเลข
อืม
ครับ
นี่ล่ะนี่เลขนี่เนี่ย
โอ้ใช่ครับใช่ครับ
เออชุดนี้เนาะค่ะเนาะ
โอ้เลขชุดนี้มันบ่ครับ
เอาไปไว้เฮือนเนาะฝันตำรวจไล่จับซะหั่นบัด
หมดคืนเลยว่าติ
เบิดคืนเลยแต่ว่า ไปไสเขาก็แล่นนำจับแต่ว่าบ่ทันได้
โอ้ 360นี่บ่ครับ
แม่น
360 453
453
นี่นะครับ
นี่ล่ะแต่ว่ามันมาเข้ากันกับที่เลข ฝันว่ารถไอ้
โอ้พอล้อมจับไว้นิ่งๆนะครับอันเพิ่นสิตาลาย
ตำไอ้นั่นน่ะคืนแรกน่ะ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
คืนวานนี่
ค่ะ
รถเสียงดังเอ๊ะรถเสียงจอดหน้าบ้าน ในขึ้นมากเลยในทะเบียนจักมันบ่ทันเห็นฮอดทะเบียนนะขึ้นมากเลย
อืม
คือตัวนี้เพิ่นคำนวณออกมาแล้ว
อืม
ตัว
อืมชุดนี้เป็นชุดคำนวณแล้ว
โอ้นี่บ่พอที่ว่า
คำนวณแล้ว
ชุดที่เอ้ย
เอาตัวนี้เพิ่นเบิ่งนำ
โอ้
คำนวณซื่อเด้อเบิ่งเอาเด้อเพิ่นคำนวณมา
พี่น้องก็อย่าตาลายเด้อครับเด้อ
เพิ่นคำนวณ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเราก็ เลขตัวเพิ่นเขียนไว้ตัวของปู่นี่อยู่กลาง
อืม
ค่ะ
360 นี่บ่ครับเลขปู
360
เออๆๆ
ครับ
360ครับ
กับ453นะคะ
แล้วก็ 453
453
แม่นแต่ว่า มันก็คือเก่าหั้นล่ะเพราะว่าเลขปู่นี่มันก็มาเข้ากันกับว่ารถมาจอดหน้าบ้านจักแม่นรถผู้ใดพอ
อืม
เสียงดังเอ๊ะผู้ใดมาจอด สะเดิดขึ้นก็มองเลย
หมายเลขทะเบียน
หมายเลขทะเบียนขึ้นมากขึ้นเองเลยไหม
มาขึ้นมาขึ้นเองเบอร์ไหนเนาะเบอร์ขึ้นมาครับ
เออ เอาก็ 391น่ะแต่ว่ามันก็บ่หนีจาก
391
391 โอ้
เลขปู่คือเก่า
อืม
อันนี้พ่อล้อมเพิ่นมักเป็นส่วนตัวครับ
มักเป็นส่วนตัวแต่มันก็บ่หนีจากเลขปู่คือเก่า
391 ครับ แต่ว่าเลขปูเฮาเพิ่น360ครับนี่แหละครับ
60 มันกลับกันน่ะนะแต่
ค่ะ
เลขปูผาแดง
ว่าผิดแต่เลข1 เลข1เลข0มันก็กลายเป็นอันเดียวกันได้เนาะ
ครับ
ค่ะ
360 453นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
แม่นก็มีเท่านี้ล่ะ
ก็อยู่แถวๆนี้แล้วนะครับอันนี้ก็คือความฝันของพ่อล้อมครับ
แม่นก็มีเท่านี้ล่ะนั่นเอา ได้หัวเมื่อขึ้นได้มาเขียนไว้แล้วฝันตอนมันเป็นจั่งใดว่าซั่น
อืม
อย่าว่ารถจอดหน้าบ้านเอ็ดเด้อ
โอ้
ก็สิแม่นบ่หนีจากเลขปู่คือเก่าหั้นล่ะ
รถจอด ก็สิอยู่เลาะๆนี่แหละติ
ค่ะ
บ่หนีไปไสสิกลับไปกลับมาหรืออาจจะอวยจั่งซี้นะ
ครับ อืม
คิดว่าในใจเดะแต่ว่าก็
ครับผม
พิจารณาเบิ่งแต่เราก็บ่ได้ฟันธง
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือความฝันเนาะครับเนาะอันนี้
ความฝันจักมันสิ
ครับ
นอนหลายฝันหลายก็บ่จัก
เลขปูเฮาก็360นี่แหละครับ 453มันมีปูผาแดงกับปูทองมาครับเลขอยู่นี่
แม่เอากับปู่เพิ่นผู้เพิ่นให้เนาะ
ปูเพิ่นให้ครับ
ฝันว่าตำรวจไล่จับหั่นบาดแดพอแต่เอาเลขปู่ไปเหรอ
ครับผม
อืม
เอ้าซั่นดอกขอหาหยังเนาะบาดเท่านั้นแหล้วไล่จับแล่นจับกันพุ่นน่ะ บ่ทันได้เฮาบ่ทันได้เฮ็ดหยังเนาะเพียงแต่ฝันไปซื่อ
ครับผม
ค่ะ
เอาไปเรือนแล้วฝันเลย <laughs>
อ๋อเลขชุดนี้เอาไปเรือนแล้วก็ฝันว่าตำรวจไล่จับหมดคืนน่ะเนาะ
เออ แม่นแม่นแต่ว่ามันลืมเลยหั่นบัดมาฮอดนี่แล้วเรือนปู่แล้วลืมบักใหญ่เลยบ่คิด
โอ้มาหอดเฮียนปูจนเริ่มจนได้กลับไปบ้านไหม
กลับไปถามใหม่แล้วว่าติ
นี่แหละครับพอล้อมเพิ่นมาหอดปูหลดเลื่อมมาสั่นได้กลับไปบ้านกลับไปบ้านจังไปถามแม่บ้านโอ้ยข่อยฝันบ้างไหนก่อนที่ข่อยบอกเจ้าว่าสั่นแม่นบ่
แม่น
บัดนี้เราก็เลยมา เว้าให้ฟังใหม่ครับ
แม่น ก็
มาบอกความฝันให้ฟังจังซี่ล่ะครับท่านผู้ชมคือความฝัน
ถือว่า ก็ นั่นแหละเราก็พิจารณาเอาเนาะเราก็บ่ได้
พี่น้องก็ เอาไปวิเคราะห์เอาครับ
จ้า ค่ะ
วิเคราะห์
ให้ใช้ดุลยพินิจหลายๆครับ
ก็แล้วแต่เราอันนั้นเอาดอก
ก่อนสิลงทุนครับอันนี้ก็คือแนวทางครับเป็นเลขแนวทางครับ
แม่น
บ่ได้หมายความว่าโอ้หมื่นเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์หรอกครับแต่ว่า
บ่บ่ได้เว้าเพียงแต่เรา
ค่ะ
อันนี้
คำฝันไปแล้วก็เลขปู่เพิ่นให้มาจั่งซี้เนาะ
ครับ ครับพอล้อมเพิ่นก็ว่าอันนี้ก็เป็นเลขแนวทางครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อล้อม
เอาหวัดดีหวัดดี
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ถามพ่อจำพ่อจำเพิ่นก็บ่ทันฝันครับ
บ่ ทันได้ฝัน
พ่อจำบ่ทันฝันครับจักมื้อใดพ่อจำสิฝันว่าซั่นพี่น้องว่า
วันที่15ค่อยสิฝัน
วันที่15ว่าซั่น
15 พ่ออันพ่อจำจังค่อยสิฝัน
เออเพราะว่านอนไปก็บ่ฝัน
ฟังในเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ท่านผู้ชมก็ได้พ่อจำว่าวันที่15จังถ้าฟังความฝันจากพ่อจำว่าซั่นครับ
วันที่15พุ่นล่ะค่อยสิฝัน
ครับ
พ่อจ้ำถึงจะฝัน
หรือเราฝันหรือบ่แต่เรา
บ่ทันได้บอกเนาะ
อุบไว้ในใจครับเราตั้งบ่ทันบอกซื่อครับ อาจสิเป็นวันที่15เราจังสิเปิดเผยครับท่านผู้ชมครับ ก็รอฟังไปพร้อมๆกันเด้อครับพี่น้องวันที่15พ่อจำเฮาเพิ่นสิบอกครับ
ขอบคุณมากครับคุณพ่อ
ขอบคุณหลายๆครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ มาดอนปูตายามมื้อเช้าก็จังซี่แหละครับก็มีตัวเลขไว้ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแหละครับก็ตัวเลขก็ตัวเลขเก่านั่นแหละครับ คือตัวเลขปูนั่นแหละครับ ก็รอเบิ่งว่าตอนสายๆ พี่น้องมาอีกอาจสิมีผู้มาฝันให้เฮาฟังอีกก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้มันก็ยังเช้าอยู่พี่น้องก็บ่ทันมาหลายดอกครับมื้อวานก็มีมาหลายอยู่พี่น้องก็ได้
อันนี้ข้อยสิแบ่งไว้ให้กระแต
ครับ ตอนนี้ส พาโชคกติพาพี่น้องไปเบิ่ง บ้านเลขที่ปูหาเทียมันเกี่ยวของไปงวดนี้ก็ได้ครับงวดที่แล้วบ่ได้ทายให้เบิ่งก็มีบอกให้พี่น้องไปเบิ่งอยู่ ผู้เพิ่นไปเบิ่งเพิ่นก็ได้94ไปครับงวดนี้ก็ส พาโชคก็เลยพาพี่พาน้องไปเบิ่งบ้านเลขที่ปูอีกครับ ตามส พาโชคมาครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่ปูก็ได้งวดที่แล้วก็94ออกไปแล้วครับ แต่ว่างวดนี้ก็ยังเหลืออยู่คือ 85ครับ ก็บ่ฮู้ว่า85อาจสิออกหรือ บ่พี่น้องก็ลองไปวิเคราะห์เบิ่งครับ แต่ลงมาในวันที่21ตุลาคม2563นี่ครับ คือหอห้องปูตาเฮาเนี่ยแหละครับ 85/94 พี่น้องก็ ลองไปวิเคราะห์เบิ่งครับเพราะว่างวดที่แล้วก็ออกมาตรงๆ94ครับพี่น้อง งวดที่แล้ว94นั่นออกตรงๆครับ เพราะว่าก็บ่ฮู้คือกันว่างวดนี้ สิตรงบ่ครับกับ อาจสิ85หรือ58แต่ว่า85นี่ก็ไปตรงกับเลขเกาะแก้วครับเลขอยู่ปากบ่อ ที่อาจารย์ที่เพิ่นมาจากจังหวัดเลยเพิ่นให้นะครับ ก็เป็นเลข85ครับท่านผู้ชมครับ ก็บ่ฮู้ว่า สิเป็นจังไดพี่น้องก็ลองไปวิเคราะห์เอาครับ อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของพี่ของน้องครับ ก็บ่เพิ่นก็บ่ได้ฟันธงหรอกครับ พอจำ พอล้อมเพิ่นก็บ่ทันได้ ฟันธงแต่ว่าวันที่15ครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับวันที่15พอจำเพิ่นบอกว่าเพิ่น สิปล่อยครับวันที่15ครับก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิปล่อยตัวใดพี่น้องก็ลองมา ตามต่อกันครับในวันที่15เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็ ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญครับแล้วก็ ขอให้โชคดี ร่ำๆรวยๆกันทุกคนครับสำหรับงวดนี้ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนี้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ